จำแต่ก็ให้
อ้าว
ก็ว่ากันไปอ่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีลูกหลานทุกคน
ในระหว่างที่เรารอนะคะ
เดี๋ยวปิด
ในระหว่างที่เรา
ไอ้เรื่องข่าวพวกนี้ก่อน นี่ ว่าวันนี้ทำไมห่านมันจะมาหาพ่ออยู่เรื่อย มันร้องก้าก้าก้าเรียกอยู่นู้นน่ะ แล้วก็มันเรียกทำไมวะ <coughs> อ๋อ วัตถุประสงค์มันต้องการมาอาบน้ำ ถูตัวมันเห็นไหมอาบน้ำใหญ่เลย เอาน้ำในบ่อมันไม่ขาวแบบนี้ นี่มันถูตัวมันใหญ่เลยไหม <laughs> ห่านก็รู้กันนะ ขัดสีฉวีวรรณตัวเองใหญ่เลยไอ้หนูเอ้ยเอาหัดเอา ไปแล้วนะเดี๋ยวออกรายการ ของ พี่โจเขานะมึงไอ้ห่าน <laughs> เอาถูเข้าไป มอมแมมมาหลายวันแล้วเนี่ย ถูใหญ่เลย เปิดหน้าให้มันเนี่ย ให้มันขัดสีฉวีวรรณตัวมันซะหน่อย โอ้ย เมียมันฟักไข่เป็นเดือนแล้วยังไม่ออกสักที อ๋อถูใหญ่เลยโอ้โห เอาเดี๋ยวส่งคลิปนี้ไปยัง เฟซบุ๊กพี่โจ้เองนะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่โจ้จัดการโฆษณามึงหน่อย ไอ้เกิ๊กไอ้เกิ๊กกัก ชื่อมันไอ้กักไอ้กักไอ้กักเนี่ย ร้องแบบนี้ตั้งชื่อแบบนี้แหละ นะถูใหญ่เลยแล้วหน้าอกมันดำปืนถูขาวเลยนะมันรู้นะมันสกปรกตรงไหนนะ มันถูใหญ่เลย เอา ถูเสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวส่งไปให้ นะพี่โจเองเขาจัดการลงเฟซบุ๊ก <laughs>